ประธานาธิบดีบารักโอบามาเปิดแผนลด การขาดดุลจากนี้ไปอีกสิบปีแล้วครับแผนนี้จะต้องลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มภาษี ทั้งหมดเนี่ยจะต้องลดการขาดดุลงบประมาณ สามจุดหก ล้านล้านเหรียญครับคูณสามสิบเข้าไปครับถ้าเป็นเงินบาทก็ร้อยล้านล้านบาทจากนี้ไปอีกสิบปี สามจุดหก ล้านล้านเหรียญเนี่ยครึ่งหนึ่ง เป็นการขึ้นภาษีครับนี่แหละที่กลายเป็นประเด็นร้อนเพราะว่า โอบามาบอกว่าจะเก็บภาษีคนรวยมากขึ้น และจะลดการให้สิทธิพิเศษภาษีกับบริษัทยักษ์ยักษ์โดยเฉพาะ บริษัทน้ำมันและบริษัทแก๊สซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่ทำกำไรสูง เพราะว่าโอบามาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องมีการเสียสละ ถ้าหากไม่ให้คนรวยจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นก็ต้องไปลดค่าใช้จ่ายทางด้านสวัสดิการทางสุขภาพให้กับคนแก่ เลือกเอาสิสองอย่างทำพร้อมกันไม่ได้โอบามาว่าอย่างนั้น ก็รู้ครับว่าจะต้องมีเสียงวิจารณ์แน่ว่าเอ๊ะนี่ยังไงอ่ะ จะไปเก็บภาษีคนรวยเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นการสร้างประชาชนขึ้นมาสองชั้นหรือเปล่า โอบามาตอบเลยครับว่านี่ไม่ใช่สงครามชนชั้นแต่นี่เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ธรรมดาธรรมดา คำว่าคณิตศาสตร์ของโอบามาก็แปลว่าคุณต้องบวกลบคูณหารออกมาคุณก็รู้แล้วล่ะ ว่าถ้าเราจะลดการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยมันลดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ เพราะว่ารัฐบาลเป็นหนี้สินมากมายต้องจ่ายดอกเบี้ย เต็มที่ ฉะนั้นมันต้องส่วนหนึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งต้องเป็นการเพิ่มภาษีและภาษีเอามาจากไหนล่ะ แม้กระทั่ง คนที่ ร่ำรวยที่สุดของอเมริกาอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ออกมาเสนอแล้วครับว่าควรจะเก็บภาษีรายได้ของคนรวยของอเมริกันสูงกว่านี้ตัวเขาเองเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าเขาเสียภาษีน้อยกว่าเพื่อนร่วมงานเขาในสัดส่วนนะครับคิดตามสัดส่วนเนี่ยเขาควรจะเสียภาษีมากกว่านี้โอบามาก็เลยเชื่อตามครับ ฝ่ายริพับลิกันฝ่ายค้านก็มองว่านี่ไม่ได้ตรงกันกับที่ตกลงกัน ว่า จะมีความพยายามที่จะตัดค่าใช้จ่ายอย่างจริงจังเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีวินัยการเงินการคลังมากกว่านี้แต่แทนที่ว่าการประหยัดส่วนใหญ่มาจากการลดค่าใช้จ่ายโอบามาเลือกครึ่งหนึ่งเก็บภาษีเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งยอมลดค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องการทำศึกสงครามและค่าใช้จ่ายด้านต่างๆที่ไม่จำเป็น แผนนี้จะสำเร็จหรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดการที่บอกว่าเก็บภาษีคนรวยมากยิ่งขึ้นเนี่ย ผมก็เชื่อครับว่าชนชั้นกลาง และคนยากจนของอเมริกาก็จะเฮครับบอกว่าถูกต้องแล้ว แต่ว่าแน่นอนชนชั้นกลางระดับสูงหน่อยก็จะมองว่านี่เป็นการผลักภาระของรัฐบาลมาสู่คนจำนวนไม่น้อย แต่ว่าโอบามากล้าจริง และจะต้องทำให้สำเร็จด้วยมิฉะนั้นโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งรอบสองในปลายปีหน้านี้ค่อนข้างที่จะแย่ครับ จึงต้องทำทุกอย่างละเพื่อพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาสามารถจะแก้ปัญหาที่หนักที่สุด คือป้องกันวิกฤตการเงินการทองของสหรัฐรอบใหม่ให้ได้